ผมว่านะคุณอุ๊งอิ๊งไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วเป็นคนที่เซ็นจะทำอะไรเชิญเลยทีนี้แล้วต้องรับผิดชอบตามกฎหมายถ้าติดคุกก็ต้องติดคุกถ้าได้ผลงานเอาไปเป็นผลงานของตนเอง แต่ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นระดับลูกน้องหรือข้าราชการเป็นหนังหน้าไฟแล้วถ้าติดคุกใครติดคุกผมถามหน่อย
ก็ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็กลัวติดคุกเนี่ย ส่วนแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย วันนี้ก็ได้มีการออกมาให้ความเห็นกรณีเรื่องการเติมเงิน 10,000 บาท รวมมูลค่ากว่า 560,000 ล้านเข้ากระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตซึ่ง เมื่อวานนี้มีการยกเลิกการประชุมอนุ นะแล้วรัฐมนตรีจุลพันธ์ก็ เอ่ยออกมาว่าอาจจะไม่ทันใช้1 กุมภาพันธ์นะก็เอ่ยออกมาแบบนี้ วันนี้แพทองธารเนี่ยจึงถูกถามเรื่องนี้ เดี๋ยวลองไปฟังเจ้าตัวนะฮะว่ายังไงฮะ
กระเป๋าเงินเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันมั่นคงก่อนนะคะว่า จริงๆแล้วพอเราเสนอนโยบายเราศึกษามามากพอสมควรเลยนะคะแต่แน่นอนว่าการจะปฏิบัติเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอื่นๆมากมายที่อิงคิดว่าทางรัฐบาลท่านนายกเนี่ยกำลังหาคำตอบเพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ใจรอกันหน่อยค่ะ
ดูแล้วเป็นไงคุณ นะคุณหมิวดูแล้วเป็นไง
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเองแล้วกันค่ะ
คือความเห็นผมนะ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไง ผมว่านะคุณอุ๊งอิ๊งไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วเป็นคนที่เซ็นจะทำอะไรเชิญเลยทีนี้ จะเซ็นอะไรกู้เงินจะเซ็นจ่ายเงิน แล้วต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย ถ้าติดคุก ก็ต้องติดคุกถ้าได้ผลงานเอาไปเป็นผลงานของตนเองแต่ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นระดับลูกน้องหรือข้าราชการเป็นหนังหน้าไฟ แล้วถ้าติดคุกใครติดคุกผมถามหน่อย
ก็ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็กลัวติดคุกเนี่ย เพราะฉะนั้นคำถามก็คือเอ้าแล้วทำไมต้องเสี่ยงติดคุกล่ะ ก็ต้องถามกลับว่าโครงการนี้ที่มาที่ไปมันถูกไหมมันชอบไหมมันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงไหม หรือมันเป็นความต้องการทางการเมืองเพื่อประโยชน์ทางการเมือง และผลประโยชน์อย่างอื่นหรือไม่เราไม่ทราบ เพราะฉะนั้นดีสุดเลยผมเสนอเลยอุ๊งอิ๊งมาเป็นรัฐมนตรีคลังแล้วเซ็นเองทุกอย่าง อ้าววัดใจกันไปเลย กล้ารับผิดชอบไหม ไม่ใช่ว่าพอ แจกเงินโอ้โหนี่เศรษฐกิจมันฟูแน่นอนตอนแรกอะแต่ผลลัพธ์ที่ตามมา รับแต่ชอบไม่รับผิดเฮ้ยแบบนี้มันก็ไม่แฟร์สำหรับข้าราชการนะนี่ผมพูดแทนข้าราชการนะที่ต้องทำเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ไม่มีใครสบายใจอะ
ก็เสี่ยงอะค่ะ
เงินแผ่นดิน 560,000 กว่าล้านชั่วลูกชั่วหลานที่ต้องตามใช้หนี้แล้วเขาจะตราหน้าไปตลอดชีวิต ในขณะที่คนบางคนลอยตัวเงี้ย อันนี้พูดตามพื้นฐานเลยนะ ผมว่านะ เอามาเป็นรัฐมนตรีคลังเลยนะหรือเป็นนายกเองเลยอะ
คือพูดง่ายเพราะไม่ได้มีตำแหน่งอะนะ
นะ แม้กระทั่ง FC ของเพื่อไทยเองนะ นี่ คุณปอปอรวยกว่าย่อมดีกว่า นะนี่เขาบอกเลยว่าเขาเป็น FC ของพรรคเพื่อไทยเองแต่เรื่องเงินดิจิทัลตอนนี้ต้องยอมรับเลย
ดิจิตอลนะ
นะอ้าวยอมรับอะไรฟังจากเจ้าตัวฮะ
เงิน อย่างนี้นะฮะเรื่องของ เงินดิจิตอลนะครับ เงินดิจิตอลเนี่ยจะบอกว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่ากระทรวงการคลังยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินมาจากไหนนะครับแล้วไอ้ที่บอกว่า ปล่อยเงินออกมาแล้วจะมากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วจะเอาเงินไอ้500,000 ล้านเนี่ยเอามาจากการเก็บภาษีเนี่ย อันนี้มันแปลว่าไปเอาเงินมาคืน ความหมายก็คือว่า เงิน500,000มันต้องมีก่อนไม่ใช่ว่าไปเอาไม่ใช่ไปบอกว่าจะเอา500,000มาจากอนาคตนะครับส่วนเรื่องถัดไปก็คือว่าการออกตั้งใจจะออกเป็น digital coin เนี่ยมันก็จะผิดกฎหมายแบงก์ชาติมันผิดกฎหมายเรื่องการเงินนะครับจะทำให้เงินออกมามากกว่าเดิมแล้วก็มีโอกาสเงินเฟ้อซึ่งแบงก์ชาติอ่ะก็คงไม่ชอบนะครับจริงๆแล้วแบงก์ชาติมีเงินอยู่แล้วเรียกว่าเงินของเงิน digital coin อินทนนท์น่ะมันมีแผนอยู่แล้วโปรเจกต์อินทนนท์นะครับ คือทำไมกระทรวงการคลังไม่ไปคุยกับแบงก์ชาติบอกว่าจะเอาเงินอินทนนท์มาใช้อย่างนี้นะครับแล้วก็ไปใช้ digital wallet ที่มันมีอยู่แล้วอะทำไมไม่ใช้ของที่มีอยู่แล้ววะจะได้มีเพื่อนถ้าไปเริ่มมาใหม่หมดนะครับคุณก็จะไม่มีเพื่อนแล้วคุณออกมาคุณก็จะโดนตี แล้วคุณก็จะตาย
เห็นไหมนี่กองเชียร์พรรคเพื่อไทยเองนะยังยอมรับเลยว่าตอนนี้ไอ้แหล่งที่มาเงิน
เอาเงินจากไหนอ่ะ
และกระบวนการในการดำเนินการนะส่วนที่บอกว่าทำไมไม่ไปคุยกับแบงค์ชาติ รู้ได้ยังไงว่าเขาไม่คุย แล้วแบงค์ชาติเนี่ยเขาพูดมาตลอดว่าของเขาเนี่ยแค่เป็นการทดลองนำร่องยังไม่พร้อมใช้จริงอันนี้จะใช้จริง 560,000 ล้าน
สเกลมันใหญ่มากอะนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแบงค์ชาติขัดขวางนะไม่ใช่นะ เขาทำหน้าที่ของเขาในการดูแลเสถียรภาพการเงินของระบบเศรษฐกิจ แล้ววิธีการใช้เงินในอีกปมหนึ่ง ของเขาเนี่ยเขากำลังดูเรื่องความเสี่ยงดูรายละเอียดอยู่ นะแล้วรายละเอียดตอนนี้แบงก์ชาติก็บอกแล้วว่าเรื่องแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจดูแล้วมันไม่จำเป็นขนาดนั้น ดูแง่ของการใช้เงินดิจิทัลปัจจุบันเงินดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่ได้มีการอนุญาตให้ใช้แบบนั้น
ค่ะ
นะแล้วต้องไปดูด้วยว่าผิดกฎหมายเงินตราด้วยเปล่าด้วยซ้ำ
อืม
ส่วนที่คุณสิริกัญญาได้มีการโพสต์ บอกว่าไปเจอแล้วจากกรณีโครงการที่ญี่ปุ่นมีการแจกเงินเป็นคูปองลักษณะเดียวกันให้กับทุกครอบครัวที่มีเด็กๆและคนแก่31ล้านใบ แล้วก็มีอายุใช้งาน6เดือนเหมือนกันเคยทำมาแล้ว มีข้อมูลเพิ่มเติมฮะนะ งานวิจัยที่ไปศึกษาไอ้การแจกเงินนั้นน่ะ ผลมันเป็นยังไงมันอู้ฟู่โอ้ยวนหมุน3รอบ4รอบ6รอบเหมือนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยพูดไหมนะ ปรากฏว่ามีงานวิจัยอยู่ครับ นี่ งานวิจัยนี่มาจากไหนนะมีข่าวลงทั้งในนิวยอร์กไทม์นะฮะเคสญี่ปุ่นนะ นี่มีทั้งในบลูมเบิร์กนะเคสญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเคสนี้นะตั้งแต่ปี 1,999 นะที่มีการลงข่าวนี่นะแล้วในรายละเอียดฮะนี่ นะไอ้คูปองในเคสในญี่ปุ่นนี่นะ ซึ่งถ้าเราไปดูในการศึกษาวิจัยทีนี้ฮะ นะนี่ เป็น ประสิทธิภาพของตัวทวีคูณทางการคลังพูดง่ายๆผมแปลเป็นภาษาบ้านๆให้นะเขาศึกษาละเอียดเลย นะมีการ ขยายตัวทาง GDP เท่าไหร่มีการใช้จ่ายเงินยังไงหลังจากนั้นนะนี่เอามาดูประกอบให้เห็นเฉยๆว่าเป็นยังไงแล้วที่สำคัญฮะตัวเลขนี่ดูแผ่นนี้ ตัวเลขตัวคูณทางการคลังเนี่ย นะที่มีการคุยโวกันว่าโน่นนะจะได้7 เท่า 6 เท่าแล้วแต่จะคุย
ค่ะ
นะ ไอ้ที่ญี่ปุ่นทำไปแล้วนั่นน่ะนะ ได้แค่ประมาณ 0.1 ถึง 0.2 เท่า
ไม่ถึง1เหรอพี่หนุ่มเดี๋ยวนะ
นะตัวคูณนะในแง่ของตัวคูณนะ
0.1 เหรอคะ
0.1 ถึง 0.2 เพราะว่าอะไรฮะ นะเพราะว่า เอาเงินไปให้คุณหมิว
ค่ะ
แล้วคาดหวังว่าเงิน 10,000 ไปให้คุณหมิวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
อืม
จริงๆเนี่ย เงินจำนวนนี้จะเอาไปใช้พวกสินค้าคงทนเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้านิดหน่อย
อ่า
แต่การบริโภคเนี่ยเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไปแทนอันเดิมที่เขาจะจ่ายอยู่แล้ว คือไม่มีการใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาจากเดิม
อืม อ๋อคือไปซื้อรอบแรกจบแล้วเอาไม่ซื้อแล้วก็ซื้อมาแล้วไง
รวมไปถึงเอาไปแทนไอ้เงินที่เขาจะต้องจ่ายอยู่อะ
อ่า
มันไม่ใช่ว่าคุณหมิวจ่ายอยู่เดิมหมื่นแล้วนี่ไปเติมอีกหมื่นเขาใช้เป็น 20,000
ไม่ใช่สิก็จ่ายไปแล้วไงอันเดิมก็ไม่จ่ายแล้วสิ
แล้วรวมไปถึงไอ้ที่เอาไปใช้กับอะไรเอาไปใช้กับเรื่องการบริโภคเรื่องของที่เขาจ่ายอยู่แล้วเป็นส่วนใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มีการเพิ่มการบริโภคขึ้นมา ไอ้ที่คิดว่าเค้กจ่ายไป10,000 560,000 ล้านคูณขึ้นไปโน่นโอ้ยล้านล้าน2 ล้านล้าน3 ล้านล้าน ฝัน
ฝัน
ละเมอ
สติค่ะ
นะ ละเมอแล้วไอ้ที่บอกว่าไม่กู้ยืมไม่กู้หนี้เพิ่ม โม้
อืมยังไงก็ต้องกู้เนาะ
เพราะคุณจุลพันธ์ยอมรับเลยว่าก็กำลังศึกษาอยู่เรื่องจะออกกฎหมายกู้เป็นการเฉพาะก็ศึกษาด้วยก็แสดงว่ายังไม่ชัดเลยว่าเงินมาจากไหนนะ
ค่ะ
อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติม